สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ ตลาด ท่าน้ำเมืองกาญนะครับ วันนี้วัน ศุกร์ จะมีตลาดนัดทุกวันศุกร์นะครับวันนี้เรามาทำอะไรกัน เดี๋ยวเราไปดูนะครับ วันนี้เรามาแอบดูเป็นเอกกันดีกว่าว่า มาขาย ลูกชิ้นย่างนะครับที่นี่ จะขายได้หรือไม่นะครับ บรรยากาศดีนะครับที่นี่ครับ ตลาดนี้จะมีทุกวันศุกร์นะครับ แอบถ่าย นะครับอยู่นั่นครับ ร้านเป็นเอก ใช่เปล่า
ต้มไส้อั่วกัน ไปดูใกล้ๆกัน
ไปเดินหาถ่ายคลิปหรือเปล่า เอ้าเขาให้มานั่งขายของทำไม นั่งเฉยเลยอะ ฮะ พอเป็นเอกนะครับพอเป็นเอกเนี่ยนั่งเฝ้าลูกชิ้น เป็นเอกไปไหน
ร้านเป็นไงครับ
นี่ครับตลาด อันนี้เขาเรียกตลาดอะไรนะ เขาเรียกตลาดอะไรนะ เพิ่มสุขตลาดเพิ่มสุข อันนี้ย่างไว้ตั้งแต่บ่ายสองวันเนี่ย อ๋อเพิ่งจะย่างนะ นะครับลูกชิ้นเป็นเอกนะครับ มีตัวอะไรเนี่ย ต้มตัวอะไรต้ม โอ้ดู อันนี้คือแปลงร่างแล้ว ใช่ป่ะ <laughs> เดี๋ยวไปดูกัน ตลาดนี้มีอะไรกินกันบ้างครับเดี๋ยวไปดูกันครับ เยอะครับร้านค้าเยอะมาก มีเกี๊ยวทอดนะครับ แล้วก็มี โอ้มีแต่ของกินนะครับมีของกินมากมายนะครับ ตอนนี้ครับ ของกินเยอะ ที่นี่ก็จะบรรยากาศดีครับ จะเป็น ริม แม่น้ำแควนะครับ ริมแม่น้ำแคว ร้านค้าเยอะมากครับ มีเฉพาะวันศุกร์นะครับ ช่วงเลิกเรียนนะครับ นักเรียนก็จะมา เดินหาซื้อของทานของกินกันนะครับ ที่นี่ครับ ตลาดนี้จะอยู่ตรงสะพาน สังฆราชนะครับ อยู่ข้างๆวัดเหนือนะครับ ของกินเยอะอยู่นะครับ นี่ ยาวไปเลยครับ ที่นี่ก็จะมี ถนนคนเดินสกายวอล์กด้วยครับ จะมีเฉพาะวันเสาร์นะครับ เจอตัวแล้วเจอตัวแล้วครับ เจอตัวแล้วครับ เจอตัว
มาทำอะไรครับผม
ลูกชิ้นไม่ขายมาเดินทำอะไรเนี่ย
ตรงนั้นว่างไง
ฮะ
ผมมาสร้างคอนเทนต์
เฮ้ย แสดงว่าคอนเทนต์นี้คือ ไม่ได้เงินก็ไม่เป็นไรใช่ไหม <laughs> นี่ แซนด์วิช
เนี่ยท้าทาย
ผู้คนกำลังเยอะเลยนะครับ มากัน อันนี้เขาเรียกแซนด์วิช นี่ครับ ก็จะมีอาหารที่แบบ ทำด้วยนะครับ อาหารที่แบบทำแล้วก็ เขาเรียกอะไรแบบทำสำเร็จมาก็มีนะครับ แล้วก็แต่ส่วนมากจะเป็นแบบมาทำกันร้อนๆกันที่นี่เลยครับ จะมี คนเมืองกาญก็จะรู้กันนะครับที่นี่นะครับ นี่ร้าน
หัวลบเออ ระแวง
นี่ช่วงงานสะพานยายไปไหนมาเนี่ยมาไม่เจอเลย
อยู่มาวัน หยุดไปอาทิตย์เดียว
หยุดไปอาทิตย์เดียวแสดงว่าอาทิตย์ที่หยุดนั่นแหละที่ผมมาเนี่ย
ที่มาก็ไม่เจอจ้ะ
ว่าจะมาหาท่ายายดูสักหน่อยดู
อ๋อวันนั้นก็มีคนมาพูดว่าตอนงานสะพานก็มา
นั่นแหละ นึกว่าไปขายที่งานสะพาน
ไม่ได้ไป วันนั้นไอ้เจ้าหนูนั่นก็ว่าช่องยูทูบเหมือนกันเขาจะมาขาย เขาว่าตอนงานสะพานก็มาหาป้า
อันนี้เขาเรียกขนมอะไรอ่ะ
อันนี้ของแข็งขนมด้วงอ่ะ
ของแครง
คนโบราณเขาเรียกขนมด้วง
ขนมอะไรนะ
ขนมด้วง
ขนมด้วง ขนมด้วง ขนมจีนส้มตำนะครับแล้วก็เป็น ข้าว ไข่เจียวยำเยอะแยะเลยนะครับ ที่นี่ก็จะมีเป็นโซนที่นั่งนะครับเป็นโซนที่นั่งให้ลูกค้าได้นั่งกันนะครับก็จะมีริม แม่น้ำด้วยนะครับมีริมแม่น้ำ แล้วก็ตรงสนามหญ้านะครับ สามารถหาที่นั่งได้เยอะแยะเลยนะครับ อย่าลืมนะครับใครที่แวะมาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็ ถ้าเป็นวันศุกร์นะครับอย่าลืมแวะมาที่ตลาด เพิ่มสุขใช่ป่ะใช่เพิ่มสุขไหม ตลาดเพิ่มสุขนะครับ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับ